สวัสดีครับ FC Channel เพชรยนต์ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เราจะพามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับด้านหลังผมนะครับคันนี้จะเป็น Toyota Commuter นะครับวันนี้จะมารีวิวรถตู้นะครับคันนี้จะเป็น Commuter ปี 18 เกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์นะครับไมล์ใช้ไปแล้วแสนโลนะครับสำหรับ Commuter คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเอามารีวิวให้ดูก่อนนะถ้าใครที่ ติดตามเพชรยนต์อยู่เรื่อยๆนะครับจะเห็นได้ว่าเราเอารถตู้เนี่ยเราเข้ามาเยอะนะครับเป็นล็อตเลยตอนนี้บอกเลยน่าจะเกือบ50 คันและคันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ อ่ะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตัวรถนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าสำหรับ Commuter คันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานเข้ามาปลดระวางไมล์แสนโลนะครับคันนี้จะได้เป็นตัวโฉมหน้ากันดั้มนะฮะไฟเอ่ยนะครับเดิมกระจังหน้ากันชน part เดิมนะครับโคมไฟเดิมสวยไม่มีหมองนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับมีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้นะครับพวกรายละเอียดตัวรถอันเนี้ยเนี่ย สีเสริมมันยังไม่ได้เก็บนะครับมันอาจจะมีลักยิ้มนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวพอจบคลิปนี้เสร็จนะคันนี้จะถูกส่งปรับสภาพใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับแต่บอกเลยว่ารถไม่ได้ชนหนักเข้ามานะอันเนี้ยผมมารีวิวให้ดูก่อนว่ารถก่อนที่จะปรับสภาพของทางร้านเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ดูอย่าง ตัวโครงสร้างนะครับเปิดฝากระโปรงเข้ามานะครับหัวน็อตซีลเดิมนะครับซีลเดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับนะครับแล้วก็พวกจุดแต้มสีมาร์ค QC จากโรงงานคานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิมเนี่ยพวกจุดแต้มสีต่างๆนะครับ นี่ น้ำยาหล่อเย็นนะฮะตัว มก ตัวสติ๊กเกอร์มกยังติดอยู่ครบนะครับพวกอุปกรณ์ภายในฝากระโปรงเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่มีกรอบไม่มีแตกนะฮะ น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงนี้ก็ น็อตไม่มีไขนะครับจะเห็นได้เลยว่าไม่มีรอยถูกไขไม่มีขยับออกจากตำแหน่งเดิมนะครับตัวสติ๊กเกอร์ยังติด มาให้แล้วจากโรงงานนะครับก็คือเป็น part เดิมแหละ นะสำหรับคันนี้นะครับสวยๆนะครับอันนี้คือแค่สภาพด้านหน้านะครับ จะเห็นได้เลยว่ามันสภาพเดิมถ้าใครที่เล่นรถตู้หรือใช้รถตู้อยู่จะเห็นก็จะรู้นะครับแล้วก็ลูกค้า ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูรถตู้กับทางเพชรยนต์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารถที่เนี่ย สภาพเดิมจริง นะครับก็คือมันอาจจะไม่ 100% เหมือนรถใหม่อ่ะแต่ว่ามันเป็นรถมือสองที่สภาพ มันเกิน 90% นะครับไม่มีชนจมน้ำตัดต่อตัวถังตอกเพจเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะมาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดกันเรื่อยๆนะครับกระจกบานหน้า part เดิมนะครับปั๊ม Toyota อยู่ตรงนี้ นะฮะ นี่ปั๊มเดิมนะครับภาษีพรบเราดูแลให้นะครับ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะ เนี่ยดูอย่างตัว body โครงสร้างนะครับ เคาะให้ฟังเสียงก่อน นะครับสี นะอันนี้คือเคาะ ไม่ได้ไล่หนูไล่อะไรนะอันนี้คือให้ฟังเสียงของตัว body นะครับเดิมแล้วก็ตัวล้อนะครับคันนี้ให้ล้อแม็กขอบ15มายางเป็นของ Bridgestone ปี 2022 แล้วนะสำหรับคันนี้ นะเป็น Bridgestone Duravis นะครับ R611 นะครับได้แม็กได้ยางนะครับช่วงล่างเดิมนะครับ คุ้มแค่ยางก็คุ้มแล้วนะครับยางได้ปีล่าสุดเลยปีใหม่เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะอย่างด้านหน้านะครับคอนโซลหน้าดำนะครับคันนี้คือรถสเปคเดิม รถสเปคเดิมๆนะครับพวก อย่างที่เห็นเลยแอร์ manual เกียร์ manual จอได้เป็นจอได้เป็นจอ touch screen ของ Kenwood มานะคันนี้ นะได้แค่จอนะแต่ว่าพวก แอร์ อันนี้น่าจะ มีทำมาเดิมนะครับแอร์คันนี้ นะน่าจะมีทำมาแล้วก็ตัว อ๋อเพดานนี่เขามีบุมาแล้วคันนี้มีบุมาแล้วก็ตัวแอร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้มีการทำมานะ แล้วก็ตัวเบาะ ที่นั่งเนี่ยมันจะเป็น3แถว9ที่นั่งเป็นเบาะหุ่นยนต์นะครับอันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ เดี๋ยวเราไปสปาทำความสะอาดอีกทีนึงเท่านั้นเองเท่าที่ดูเนี่ยมันก็ ไม่ได้มีรอยไม่ได้พังไม่ได้อะไรนะ เดี๋ยวขอขึ้นมาดูหน่อยนะครับ นะครับ มีที่คนน้ำมาด้วยไม่ใช่นะครับอันนี้คืออุปกรณ์ฉุกเฉินเกือบหลุดมืออุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับมันจะมีทางออกฉุกเฉินอยู่นะเวลาเรานั่งด้านในเนี่ยอย่างนี้เขาแปะไว้ตรงไหนก็คือกระจกบานนั้นอ่ะ มันสามารถทุบได้นะครับอันนี้เป็นของอันด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้แล้วกันอย่างที่บอกรถเพิ่งเข้ามานะครับมันยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรนะครับเราก็จะเห็นสภาพเดิมๆกันตามนี้แหละ นะ โครงสร้างตัวรถนะครับโครงสร้างเดิม เม็ดอาร์คมองเห็นชัดเจนกลมๆเดิมๆนะครับ เนี่ยให้ดูเลยว่ารถสภาพเดิมก่อนที่เราไปปรับสภาพมันเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยรายละเอียดเดิมหมด นะครับ หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับไม่มีไขนะครับแล้วก็ตัวประตูก็ ปิดเบาๆก็สนิทนะครับ นะ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดตัวรอบๆรถก่อนนะครับกระจกบานเดิมนะครับเป็นทางออกฉุกเฉินนะตรงนี้แล้วก็ด้านท้าย ไม่มี ลักยิ้ม นะครับปกติรถตู้เนี่ย บางทีก็อาจจะไปสอยกิ่งไม้มามันจะบุบนะครับ แต่คันนี้ประตูบานท้ายไม่มีชนนะครับไม่มีไปแปะเปิดอะไรมากันชนก็ รายละเอียดเดิมนะครับอาจจะมีริ้วรอยนะเวลาขนของอะไรเงี้ยแล้วก็ไฟท้ายเดิม ทั้งสองด้านเลย นะครับ โคมเดิมติดรถนะ บอกอีกทีนึงนะคันนี้เป็นรถปี 18 นะครับรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ทำสปาอะไรเลยนะเนี่ย ดูรายละเอียดมีถังดับเพลิงให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังเบาะก็สภาพสวย นะด้านหลังเบาะสภาพสวยมีติดพรมกระดุมมาให้นะครับ อย่างที่เห็นเลยรายละเอียดรถคันนี้ถือว่า ดีเลยนะครับเพราะว่ารถก่อนที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นแค่ตัวเบาะ V เท่านั้น นะครับแต่คันนี้ก็มีการบุเพดานมาใหม่นะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวระบบทำความเย็นน่าจะใช่แล้วแหละ นะครับอาจจะมีทำเพิ่มเติมมานะครับก็คือรถพร้อมใช้งานนะจริงๆแล้วอ่ะหรือลูกค้าอยากได้สภาพแบบนี้ไปเลยก็ได้นะ ไมล์แค่แสนโลเท่านั้นเองถือว่าปี 18 19 20 21 รถ4ปีไมล์แสนโลก็ 20,000 กว่าโลนะครับอ่ะมาดูกันต่ออย่างตัวโครงสร้างด้านท้ายนะครับ หลังซ้ายนะครับซีลเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมแล้วก็หัวน็อตประตูท้ายอันนี้ไม่มีขยับ นะครับไม่มีขยับเลยส่วนทางด้านขวา นะครับรายละเอียดเดิมเหมือนกัน เม็ดอาร์คเดิมซีลเดิมหัวน็อตเดิม นะ แล้วก็อย่างประตูฝาท้ายนี่ก็ ตัวแผงประตูด้านในมันก็มีแต่รอยเลอะนะมันไม่ได้ขาดไม่ได้เขิด มีม่านมาให้นะครับแต่พวกรายละเอียดที่มันชำรุดตรงเนี้ยเดี๋ยวเราต้องเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับ ประตูท้าย รายละเอียดเดิมนะครับไม่มีชน นะ ปิดทีเดียวอยู่นะฮะ แค่นั้น โอเคประตูท้ายถือว่าโอเคนะครับไม่มีชนด้านท้ายมานะครับส่วนรายละเอียดด้านขวานะครับ สีเดิมกระจกก็จะเป็นบานเดิมเหมือนกันตรงนี้เป็นประตูทางออกฉุกเฉินอย่างที่บอกนะครับคันนี้ นะ อ่ะ มาดูเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 108,706 กิโลเมตรนะครับ ไมล์ 108,706 กิโลเมตรเท่านั้น ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวเครื่องยนต์กันดีกว่า นะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวเครื่องยนต์กัน นะสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการจะเข้ามาดูรถนะครับสามารถเข้ามาดูได้เลยนะ เข้ามาดูได้เลยบริษัทเราเปิดทุกวัน นะบริษัทเราเปิดทุกวันนะครับเพชรยนต์ไม่มีวันหยุด นะเข้ามาดูรถได้ รถตู้ตอนนี้เรามีอยู่ 40-50 คัน นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ตัวเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 3.0 ลิตรสำหรับตัว commuter นะฮะรายละเอียดเครื่องยนต์เดิมนี้ยังไม่ได้สตาร์เลย นะฮะอันนี้สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะว่ารถเข้ามาเดิมๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับจะเห็นได้เลยว่าจุดแต้มสีจากโรงงานอะไรต่างๆก็ยังอยู่ครบ นะแล้วก็พวกตัวโครงสร้างนะครับ อยู่ในสภาพเดิมไม่มีชนจากด้านหน้ามานะครับไม่มีตัดต่อตัวถังอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แบตเตอรี่ก็ เดี๋ยวเราเช็คระบบไฟให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ที่สำคัญตัวเพจเนี่ยมันเป็นเพจเดิม นะครับ เป็นเพจเดิมติดรถมานะครับ 1KD นะครับเครื่องยนต์ 3.0 นะครับผม ก็ถือว่า ครบถ้วนนะครับสำหรับตัว commuter นะครับที่ทางเพชรยนต์เราเอาเข้ามานะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ commuter เรามีเยอะมาก นอกเหนือจากคันนี้นะครับแล้วก็คันนี้ เป็นรถเพิ่งเข้ามา ใครที่ต้องการรถตู้เข้ามาดูรถนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ3เบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างติดต่อผมเข้ามานะครับเดี๋ยวผมพาชมรถครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับเป็นเบาะธรรมดาเบาะ V หรือจะแต่ง V เราก็มีนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ